Cause I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, then you asked.
ตอนนี้ฉันมานั่งอยู่บริเวณโรงงานที่มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ เสียงมันอาจจะเข้านิดนึงนะคะ น่าเสียดายที่เราไม่ได้เจอคุณราเชลส์ เธออาจจะกำลังพักผ่อนอยู่ และนี่คือของขวัญที่ฉันกะว่าจะเอาไปให้เธอ เป็นของขวัญที่ฉันได้มาจากเชียงรายนะคะ เยอะมากเลยให้ตายเถอะ ฉันอุตส่าห์จัดของขวัญชุดใหญ่มาให้กับคุณราเชลจากเชียงรายตอนที่ฉันไปที่ Miracle of สามหมู่บ้านปางห้า ที่เขามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไหม และนี่ก็เป็นแบรนด์ซิลที่เขาได้ผลิตขึ้นโดยใช้เอนไซม์จากตัวไหม และเป็น product ของคนไทยที่น่าใช้มากเลยค่ะ มีทั้งมาสก์กล่องสวยมาก มี night cream ชาดา ตอนแรกจะคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับผิวหน้าของคุณราเชลส์มากๆเลยค่ะ มี day cream ด้วย นี่เป็น Silk Revita Silky Day Cream เนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว แล้วก็มีนาโนวิตามินด้วย ส่วนตัวนี้เป็น body serum เป็น Silk Body Booster Serum และนี่ก็คือตัว Silk Advanced Anti-Age Complete Serum ตัวนี้เป็นสบู่ที่ผลิตจากเอนไซม์ของตัวไหม โอ้ น่าใช้มากคุณดูสิ ไหนๆก็ไม่ได้ไปแล้ว ฉันทำเองเลยแล้วกัน โอ้ หอมมาก ตัวพับที่ผลิตจากเส้นใยของไหม ทำไมฉันปึกจังเลย ฉันน่าจะแกะก่อน ก่อนที่มือฉันจะเปียก ซัวเนาะ โอเค แกะได้แล้ว เห็นไหมคะว่าด้านนี้จะเป็นเส้นใยไหม ส่วนด้านนี้จะเป็นที่สอดมือเข้าไป หลังจากนั้นเราจะใช้พับนะคะ จุ่มน้ำ แช่น้ำอุ่นไว้สักนิดนึง ถูกับตัวสบู่ แล้วก็ขัดหน้าแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะล้างหน้าออกนะคะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันลืมเอาผ้าขนหนูมา ไม่เป็นไรค่ะ จะเป็นลูกเสือ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการมาร์กหน้าค่ะ เขามีพับนะคะ แบบที่ฉันใช้ แล้วก็มีมาร์กสองแผ่น เอาล่ะ After cleansing นะคะ use mask with the warm water before applying on your face สาเหตุที่เราต้องจุ่มน้ำก่อนเพราะว่าเราจะให้น้ำอุ่นนั้นช่วยดึงเอนไซม์จากเส้นไหมออกมา โอ้ยฉันสั่งเครื่องปั่นไฟนี้มากเลย Two Wet the garden silk puff with the warm water, pat gently on the mask. เขาก็บอกว่าให้ใช้ตัวพับนะคะ กับน้ำอุ่น ตบตบเข้าไปแบบนี้ ผิวหน้าของฉันไม่เคยได้รับการปรนนิบัติดีขนาดนี้เลย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ มาร์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือผิวของเราหลังมาสก์ หลังจากนั้นเราจะลงเซรั่มค่ะ โอ้ อันนี้คือแบบ เขาป้องกันแสงคอมพิวเตอร์จากผิวหน้าของเราด้วยนะ กล่องสวยมากแบบให้ feel แบบใยไหม เนกอะเหมือนผีเสื้อนะคะ เหมือนตัวผีเสื้อ โอ้ วันว่างๆคุณก็สามารถทำได้เลยนะคะ นี่คือของขวัญที่ฉันอยากจะให้คนที่ฉันรักใช้ แต่ว่าเนี่ยเสียดายคุณราเชลเธอปลุกไม่ตื่น เมื่อลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อย ฉันก็จะลง day cream นะคะ day cream packaging แบบว่าสวยมากเด้อไม่ได้ขี้ลายเด้อ เป็นแบบเปิด อย่างนี้นะคะ ออกมาปีด อุ๊ยซึมซาบง่ายมาก หอมด้วยอ่ะ หอมอ่อนๆแบบหอมแบบ หอมผู้ดีมาก เนี่ย ใช้แค่นี้พอ มันเปลืองหน้าใหญ่ สำหรับพี่รัก Miracle of สานะคะที่ส่งเซตของขวัญดีๆ จากแบรนด์ซิลมาให้ Kethy and George ได้ใช้และเอาไปเป็นของฝากให้คุณเรเชลแต่น่าเสียดายเธอไม่อยู่ เสร็จฉันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บาย